สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Movie Never Ending หนังจบคนไม่จบนะคะ วันนี้น้ำตาลจะมารีวิวหนังที่เรียกว่าแค่เห็นตัวอย่างก็อยากดูแล้วทั้งๆที่ไม่ใช่หนังแนวทางของน้ำตาลเลยนะคะ ก็คือหนังเรื่องแต่งMonkนั่นเองค่ะ ช่างบังเอิญอะไรอย่างนี้นะคะ เมื่อแฟนรายการท่านหนึ่งค่ะ บอกมานะคะ ในคลิปบางกอกเบกกิ้งค่ะว่าอยากจะให้น้ำตาลเนี่ยรีวิวหนังไทยเรื่องแต่งMonk แล้ววันนี้พี่ X นะคะ เจ้าของเพจ Idea X กินเที่ยว Entertain ก็ชวนน้ำตาลไปดูแต่งMonkรอบสื่อพอดีเลยนะคะ ก็เลยบังเกิดเป็นคลิปนี้ขึ้นมาค่ะ แค่เห็นตัวอย่างก็น่าสนใจแล้วนะคะ เพราะว่าหนังแตะเรื่องศาสนาค่ะ ซึ่งไม่ค่อยมีหนังไทยเนี่ยกล้าหยิบขึ้นมาพูดนะคะและที่เซอร์ไพรส์สุดๆก็คือน้ำตาลเดินออกจากโรงพร้อมรอยยิ้มค่ะ ทั้งๆที่นี่มันหนังตลกแบบที่เรากลัวว่าเขาตั้งใจจะยิงมุกจนเราไม่ขำอะค่ะ แต่ดันสนุกเกินคาดนะคะ แต่งMonkเนี่ยก็ตามชื่อค่ะ เป็นเรื่องของพระนะคะ หลวงพี่เป้ เป้อารักษ์อะค่ะ ที่เขาต้องบินไปญี่ปุ่น เพราะว่าน้องสาวเขากำลังจะแต่งงานที่ญี่ปุ่นนะคะ และเมื่อไปถึงญี่ปุ่นแล้วเนี่ย ก็ไปเจอกับพระชินค่ะ ที่มาต้อนรับนะคะแล้วเรื่องวุ่นๆก็เกิดขึ้นค่ะ โดยเฉพาะเมื่อพระเป้เนี่ยเขารู้ว่าพระชินเนี่ยกำลังจะเป็นเจ้าบ่าวของน้องสาวตัวเองนะคะ หลวงพี่เป้เนี่ยเขาจะยอมรับวัฒนธรรมของพระญี่ปุ่นที่มันแตกต่างจากพระไทยได้ไหม เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ย พระเขาทั้งกินได้ตลอดเวลานะคะ ทั้งเล่นดนตรีได้ ดื่มเหล้าก็ได้นะคะ ขับรถก็ได้ และยังจะมาเป็นน้องเขยของพระเป้อีกนะคะ น่าสนใจนะคะ เพราะปกติเนี่ยถ้าเราจะเห็นหนังที่เป็นหนังพระอะก็จะเป็นหนังพระที่ตลกไปเลยนะคะ หนังไทยนะ หรือเป็นหนังพระที่แบบซีเรียสไปเลยอะค่ะ แต่เรื่องนี้เขาเอาเรื่องความต่างของศาสนาแล้วก็วัฒนธรรมเนี่ยมาเป็นส่วนผสมกับมุกตลกได้อย่างลงตัวนะคะ และ casting ก็ดีงามค่ะ คุณพี่เป้อารักษ์นะคะ สลัดภาพไอ้เบียร์ ไอ้คนไม่ดีจากวัยหนุ่มค่ะ มารับบทเป็นคุณพระที่ค่อนข้างจะเคร่งนะคะ ส่วนพระชินเนี่ย แว็บแรกน้ำตาลดูแล้วนึกไม่ออกนะคะว่าใคร นึกว่าเอานักแสดงญี่ปุ่นมาแสดงจริงๆ แต่ที่ไหนได้นะคะ เขาคือคุณเฟยภัทรนักแสดงไทยที่รับบทเป็น เป็นนักเลงใน ฝั่งกนกอะของเรื่องโฟร์คิงนะคะ เรื่องนี้มาเป็นนักอดีตนักเลงเหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้เป็นพระนะคะ เปิดเรื่องมาก็น่าสนใจแล้วนะคะ แล้วหนังอ่ะ ก็บอกเราตั้งแต่แรกเลยว่าจะมาโทนนี้นะ จังหวะจะเล่นตลกกันแบบนี้นะ Special Effect ก็จะประมาณนี้พวกเราคนดูก็ช่วยตัดตรรกะบางอย่างออกนะคะ แล้วก็ตามหนังไปเลยนะคะ เขาจะพาเราไปในแบบที่เขาอยากจะเล่า เครดิต title ก็ดีนะคะ มันจะเป็นมิวสิกวิดีโอเพลงต่างไม่ต่าง ที่เป็นเพลงประกอบหนังเรื่องนี้แหละนะคะ เพลงก็ดีแอนิเมชันก็ทำดี คุณไปเปิดดูกันได้ใน YouTube นะคะ แล้วหนังก็ค่อยๆเล่าเรื่องไปค่ะ เล่าง่ายๆนะคะ ให้เราค่อยๆทำความรู้จักกับตัวละคร แล้วก็สถานการณ์ต่างๆ ก็เป็นหนังที่แบบดูไปดูได้ไม่ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องซับซ้อนค่ะ แต่ว่าในมือของเขามีเรื่องที่น่าสนใจอยู่แล้ว แล้วก็ทำออกมาได้น่าสนใจขึ้นไปอีกนะคะ ประเด็นเรื่องพระไทยพระญี่ปุ่นเนี่ย พุทธไทยพุทธญี่ปุ่นเนี่ยเป็นไฮไลท์เลยนะคะ หนังทำให้เราอ่ะเห็นว่าศาสนาพุทธในแต่ละประเทศเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะ มีวิธีปฏิบัติต่างกันเยอะมากนะคะ ถือว่าเป็นการแบบเปิดโลกทัศน์ให้กับคนบางกลุ่มที่บางคนเขาอาจจะอยากแค่ดูหนังตลกอย่างเดียว ไม่ได้สนใจเรื่องความต่างของวัฒนธรรมเขาจะได้รับรู้เรื่องราวเหล่านี้ไปด้วยนะคะ อีกสารหนึ่งที่หนังจะสื่อก็คือ ตอนที่นางเอกเขาพูดว่า ถ้าไม่เข้าใจก็ให้ทำความเข้าใจสิ อย่าเพิ่งไปตัดสิน ซึ่งน้ำตาลชอบมากนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคนเราใจร้อนนะคะ เห็นอะไรก็รีบตัดสินกันไปหมด เห็นไหมว่าเขาแฝงประเด็นพวกนี้เอาไว้ในหนังตลกได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องทำให้เราอะรู้สึกว่ากำลังดูละครคุณธรรมอยู่นะคะ แถมบางตอนนี่คือ กำลังดูดูอยู่กำลังหัวเราะจนน้ำตาจะไหลเลยอะ เราจะไม่บอกนะว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรนะคะเขาเอาคุณจาตุรงค์มาใช้งานได้คุ้มค่ามากๆ แต่ว่า คือกำลังฮาปาดน้ำตาอยู่ดีๆอ่ะแล้วก็ตัดมาที่เนื้อหาที่ต้องใช้หัวคิดนะคะ อย่างเช่นเรื่องแนวทางของพุทธศาสนาดั้งเดิมของไทยที่พระเนี่ยต้องเคร่งต้องบวชเรียนนะคะ แล้วก็ต้องไปเทศนาสั่งสอนต้องมีผู้ช่วยผู้ติดตาม ส่วนพุทธสมัยใหม่ของญี่ปุ่นน่ะก็คือการเป็นพระเนี่ยเขาถือว่าเป็นการประกอบอาชีพ เป็นอาชีพนะคะ งานของเขาก็คือการเผยแพร่ศาสนา แล้วก็ช่วยเหลือผู้คน แถมยังกินดื่มเที่ยวแล้วมีเมียได้อีกนะคะ แล้วตกลงพระแบบไหนพุทธแบบไหนที่ดี หรือพุทธแบบไหนที่ไม่ดี ซึ่งอันนี้น้ำตาลก็ชอบนะคะ เพราะว่าตอนจบเขาก็ไม่ได้มาชี้นำหรือว่าไม่ได้มาพร่ำพรรณนาคำสอนอะไรค่ะ ก็จบจบไปถึงตอนหนังจบเขาก็จบนะคะ แล้วปกติพอหนังจบเราก็ต้องเดินออกจากโรงใช่ไหม แต่นี่คือคนยืนดู end credit กันเขามี end credit ด้วยนะคะ ก็หนังมันสนุกนะคะ คนยังไม่อยากจบก็ยังไม่อยากจะออกจากโรงกันค่ะ ถึงมันจะมีบางจังหวะนะคะ ที่เล่นมุกตลกแบบไทยเดิมๆอะค่ะ ที่เราอาจจะพอเดาทางได้บ้างอะแต่มันไม่ได้ทำให้เสียอารมณ์นะคะ ด้วยความที่ว่า หนังอะเขาตั้งใจจะสื่อสารกับเราด้วยเขาเขาบอกแต่แรกเลยเขาจะใช้จังหวะนี้นะเขาจะใช้อารมณ์นี้นะ ตั้งแต่เปิดเรื่องนะคะ มันก็เลยทำให้เราอะวางเหตุผลหรือว่าข้อเท็จจริงบางอย่างไว้ค่ะ แล้วก็เดินหน้าไปพร้อมกับหนังได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น จุดองจุดอ่อนอะไรช่างมันนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องไปสนใจนะคะ สรุปแล้วแต่งMonkเป็นหนังที่คุ้มค่าตั๋วหรือเปล่า บอกเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณชอบหนังที่แตะประเด็นศาสนานะคะ เป็นหนังมีอะไรให้คิด แต่ว่ายังไม่อยากจะดูแลเครียด เพราะว่าทำงานมาทั้งวันก็เครียดจะตายอยู่แล้วเนี่ย หนังเรื่องนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจค่ะ สนุกดีนะคะ น้ำตาลตัดให้ที่เกรดสามนะคะ อย่าบังสิลูก น้ำตาลตัดเกรดสามให้นะคะ มีเวลาก็ไปดูได้เลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายตังค์ แล้วก็คุณไม่เสียเวลาแน่นอนนะคะ หนังดูง่ายๆอารมณ์ดีค่ะ แต่ก็ยังมีอะไรให้ขบคิดค่ะ แล้วคุณล่ะจะไปดูแต่งMonkในโรงภาพยนตร์ไหมนะคะ ถ้าไปดูมาแล้วมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาแชร์กันได้ค่ะ หรือถ้าเกิดว่าคุณไปดูหนังเรื่องอื่น หรือว่าไปดูซีรีส์ หรือว่าไปดูคลิปสั้น หรือว่าไปอ่านข่าวอะไรมาแล้วรู้สึกสนใจ อยากจะแชร์ อยากจะคอมเมนต์ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Movie Never Ending หนังจบคนไม่จบด้วยสำหรับวันนี้ น้ำตาลและ Idea X กินเที่ยว Entertain ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ แต่งMonkสนุกไหมคะ
สนุกมาก
สนุกไหมคะ สวัสดีค่ะ มาดูหนังเรื่องอะไรคะวันนี้
เรื่องแต่ง
มังอ่า
แต่งมั้งค่ะ
แต่ง
แต่งมังแต่งมังพี่เป้อารักษ์น่ารักมากๆนะเล่นเป็นพระแล้วก็จะบอกว่าน้องออมจะบอกว่าเรื่องนี้นะฮะมีคติสอนใจเยอะมากนะฮะ
แต่งมั้ง ออม
อ๋อ
โดยเฉพาะพระไทยและพระญี่ปุ่นเป็นไงครับพี่สาย
ใช่ พี่สายมีเพื่อนเป็นพระญี่ปุ่นอยู่แล้วเป็นกลุ่มหนึ่งพี่สายก็ไปรู้วัฒนธรรมที่ญี่ปุ่นมาคือก็แต่งงานมีลูกกันหมดแล้วนะแล้วก็เที่ยวผับคือใช้ชีวิตปกติเหมือนคนเรา
อ่า ครับ อือฮึ ครับ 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 ใช
ขอ่เที่ยวผับด้วย
ธรรมดานี่เลย
อ่า
ใช่แล้ววันเนี้ยมาดูหนังเรื่องเนี้ยนึกถึงคิดถึงเพื่อนเลย
อือฮึ
ต้องทักไป
แต่พี่ชายคิดถึงเพื่อนเจมคิดถึงความรัก
เออ
นะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนวัยไหนหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะความรักอยู่ที่จิตใจ
ค่ะ
ใช่ใช่
เนาะเขาบอกว่าพระญี่ปุ่นกับพระไทยเนี่ยวัฒนธรรมต่างกันแต่มีจิตใจที่เหมือนกันมีจิตใจที่เอื้ออาทรและชอบช่วยเหลือสังคมเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ
ใช่
นะฮะอันนี้อยากให้มาดูด้วยนะฮะแต่งแต่งมั้งแต่ง
ใช่ต้องมาแต่งมั้ง
แต่ง
แต่ง
มั้ง
มั้งแต่ง
มั้งแต่งเลยค่ะแต่งเลย
อ่า มานะครับมานะครับ
มาค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูหนังแต่งมั้งนะคะ สนุกเปล่า
สนุกค่ะจะบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยต้องมาดูนะเพราะว่าหนังอะแบบขำแล้วก็คลายเครียดมากๆเลยในเวลาที่แบบอย่างเงี้ยคือแบบเรารู้สึกเครียดๆเนี่ยมาดูเรื่องเนี้ยสนุกจริงๆแล้วก็มันจะมีความเอ่อแตกต่างทางวัฒนธรรมให้ทุกคนได้แปลกใจนะคะต้องมาดูค่ะแต่งมัน
อืม
ก็วันนี้ก็เรามา ดูหนังของเมเจอร์เนาะแต่งมังที่จะเข้าในวันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ตัวเรื่องหนัง ถ้าพูดมากก็เหมือน spoil หนังไป แต่ก็บอกว่าอยากให้คนมาดูมันเป็นวัฒนธรรมของ ระหว่าง พระกลุ่มหนึ่งกับพระอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม
ลองมาดูแล้วกันครับ
ค่ะ
เรียนเชิญได้ครับผมที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ